เรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน สิ่งใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน
น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง
ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น
สวัสดีครับคุณครู
ไอรัก
คุณครูค่ะ ครับสวัสดีครับคุณ
อิ่มน้ำอุ่น ขอน้ำนมอุ่นจากอกให้ลูกดื่มกิน
แม้ว่าแม่เราจะบอกจะบ่นจะว่าจะดุจะสอนสั่ง แม้ว่าเราจะดื้อไม่หือไม่อือไม่ได้ดังแม่หวังเราจะเป็นเด็กน้อยเป็นลูกของแม่แม่เราจะพลาดพลั้งความรักแม่กว้างกว่าท้องฟ้าครอบหมื่นพระสุธาและกระซองไปสั่งเราไม่รู้เราจะโตไปได้เป็นอะไรอะไรที่แม่ชอบเราได้แต่ยืนยันด้วยใจของเด็กตัวเล็กที่อยากตอบจะเป็นความหวังจะเป็นเด็กดีจะทำหน้าที่ไม่อิดไม่ออดจะมีพลังด้วยไออุ่นรักเพื่อผู้หญิงที่เราอยากกอดผู้หญิงที่เราอยากกอดตลอดชีวิต
ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
ไม่ต้อง ห่วงว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันดีมากพอสำหรับคนอื่นแล้วหรือยัง แค่ดีพอแล้วดีที่สุดที่เขาตั้งใจทำแล้วอ่ะก็พอ
ทุกครั้งที่ลูกมีความรู้สึกว่าเขาเดียวดายเขาต้องการความช่วยเหลือจากแม่ กลับมาหาแม่แม่อยู่ตรงนี้
อยากให้หนูเก็บความอ่อนโยนของหนู เอาไว้ แล้ววันหนึ่งอยากให้หนูส่งต่อความอ่อนโยนนี้ไปให้คนอื่นๆในสังคม
ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
สวัสดีครับครู สวัสดีครับครูตูน
โอ้โห เนี่ยเพิ่งจะมาเจอ
สวัสดีครับคุณ
โอเค สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับคุณครู
จบไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ทราบไหมคะเพลงอะไร
ไม่รู้ครับ
เพลงอะไรไม่รู้เอาและเพลงเกี่ยวกับอะไรใครรู้บ้าง
วันแม่ครับ
โอ้เพลงเกี่ยวกับแม่
เกี่ยวกับวันแม่
ใช่นะคะ เพลงเมื่อกี้ชื่อว่าเพลงอิ่มอุ่นค่ะเด็กๆ เป็นเพลงเนื้อหานะคะที่มีเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับแม่นะคะกอดของแม่ความรักของแม่ ความอบอุ่นที่คุณพ่อคุณแม่มีให้เรานะคะ ไม่เพียงเฉพาะแม่นะ ยังรวมไปถึงคุณพ่อหรือว่าผู้ปกครองที่เลี้ยงดูนะคะ ดูแลเราอยู่ตลอดเวลานะคะทำไมคุณครูตูนมาเปิดเพลงวันแม่ให้เด็กๆฟังทราบไหม
ไม่ทราบครับ
ว่าจะใกล้ถึงวันแม่แล้ว
อ๋อ น้ำตาลบอกว่าใกล้จะถึงวันแม่แล้ว
พรุ่งนี้ก็วันแม่
อ๋อ วันพรุ่งนี้
ดีครับคุณครู
วันพรุ่งนี้วันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันอะไรเอ่ย
วันแม่
วันแม่ครับ
ค่ะ
ถูกต้องวันแม่แห่งชาติ
วันแม่ครับ
เดี๋ยวคุณครูตูนจะขออ่านให้ฟังนะคะ วันที่ 12 สิงหาเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็คือเป็นเหมือนแม่ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ในหลวงรัชกาลปัจจุบันนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นน่ะก็ยังนับว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนั่นก็คือวันแม่นะคะ ให้เป็นวันแม่แห่งชาติเลยนะ พรุ่งนี้เด็กๆก็สามารถแสดงความรักนะคะ ให้กับคุณแม่ได้เราจะแสดงออกอะไรได้บ้างง่ายๆเลยวันแม่ ทำอะไรได้บ้าง
กอดแม่
โอ้กอดแม่ง่ายมากเลยไม่เสียเงินด้วยมีอีกไหม
อืม
มีไหมคะ
กราบแม่
ฮะกอดแม่โอ้ดีมากกราบคุณแม่นะคะหอมแก้มสักหนึ่งฟอดนะกอดทุกวันนะคะกราบคุณแม่ขอบคุณที่คอยดูแลนะคะเลี้ยงดูเรามาและเราจะตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ได้ดีที่สุดไม่ต้องเสียเงินเลยใครรู้บ้างเราจะทำยังไงดี
กราบแม่
ที่ไม่เสียเงิน
ไม่ต้องเสียเงินเลยเราตอบแทนได้
เป็นเด็กดี
ล้างเท้าแม่
น้ำตาลบอกเป็นเด็กดีเอาล้างเท้าแม่ เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเนี่ยคุณครูเชื่อว่าผู้ปกครองทุกคนคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนี่ยจะชื่นใจเลยนะคะแล้วก็การที่เราล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าบุพการีเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นประเพณีที่ดีๆสำหรับคนไทยนะคะก็คือเหมือนแบบว่าเอาน้ำใช่ไหมคะมาล้างเท้าเอาน้ำใส่กะละมังมา เราก็มาวางแล้วเอาเท้าคุณแม่ล้างให้สะอาดแล้วเราก็กราบหนึ่งที สวยงามนะคะก็ เป็นการแสดงความรักอย่างง่ายๆได้เหมือนกันโอเค วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูตูนนะคะเดี๋ยวคุณครูตูนจะพาเด็กๆนะคะไปเรียนเรื่อง นะคะเพลงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะระหว่างนี้ของคุณครูตูนนะคะสลับหน้าจอจะไปแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะเด็กๆเด็กๆเห็นหน้าจอคุณครูไหมคะ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
เห็นโอเค
เห็นค่ะ
วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องบทเพลงสร้างสรรค์นะคะ บทเพลงวันนี้คุณครูนะคะจะพูดในเรื่องของหนึ่งค่ะเพลงปลุกใจค่ะเด็กๆบทเพลงมีหลายประเภทนะคะ แต่ละบทเพลงก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปหลายรูปแบบนะคะหลากหลายความสำคัญแต่ว่าอย่างแรกที่ครูตูนจะพูดถึงนั่นก็คือเพลงปลุกใจค่ะเด็กๆเพลงปลุกใจนะคะเป็นบทเพลงที่สร้างความฮึกฮัก ฮึกเหิมเร้าใจนะคะมีจังหวะหนักแน่นตึงตึงตึงเข้มแข็งนะคะในอดีตเนี่ยเขามักใช้บรรเลงยามศึกสงครามเพื่อให้เหล่าทหารเนี่ยพอได้ฟังแล้วเขาจะเกิดความกล้าหาญนะคะรักชาติแล้วก็สร้างความสามัคคีให้กับคนในชาติบทเพลงประเภทนี้เรียกว่าเพลงปลุกใจ นะคะคุณครูตูนมีตัวอย่างเพลงปลุกใจมาให้เด็กๆดูกัน เดี๋ยวลองดูนะ ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า
ได้ยิน
<laughs> จบลงไปแล้ว ขอเสียงปรบมือให้หน่อย นะคะ ที่เด็กๆเห็นเมื่อกี้นะคะ จะเป็นการแสดงเพลงรักเมืองไทยนะคะ ก็คือเป็นเพลงปลุกใจนะคะ เด็กๆลอง เมื่อกี้เด็กๆพอเด็กๆได้ฟังใช่ไหมคะ ก็จะมีจังหวะที่คึกคักนะคะ เสียงกลองเนี่ยจะหนักแน่นนะคะ เนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่ปลุกใจเรานะคะ ให้เรารักชาติบ้านเมืองนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็ท่าทางนะคะที่เขานำเสนอนะคะ ก็จะสอดคล้องไปกับบทเพลงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ นอกจากจะเป็นเพลงปลุกใจใช่ไหมคะ คุณครูตูนนะคะก็จะนะคะ มีอีกหนึ่งบทเพลงนะคะ อีกหนึ่งประเภทมาสอนเด็กๆนะคะ ที่เด็กๆเห็นที่หน้าจอไหนอ่านให้คุณครูตูนฟังซิเรียกว่าเพลงอะไรคะ
เพลงสอนใจครับ
เพลงสอนใจถูกต้องแล้วค่ะนะคะ เพลงสอนใจเป็นเพลงที่มีเนื้อหานะคะ ความหมายที่ให้ข้อคิดค่ะเด็กๆ ให้คติสอนใจที่เด็กๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และที่สำคัญยังทำให้เรานั้นเกิดความสนุกสนานนะคะ แล้วก็เกิดความบันเทิงใจแก่ผู้ฟังได้อีกด้วยนะคะ อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกคนจงระวังเอ่ย คิดว่าเพลงเนี้ยสอนใจเราไหมคะ
สอนครับ
สอนใจค่ะ
สอนใจค่ะ
ใช่ค่ะ
ถาม โอเค
สอนค่ะ
คุณครูตูนถา
สอนใจครับ
มออร์แกนก่อน
โอ้ อะ
เพลงนี้ให้ข้อคิดอะไรกับออร์แกนบ้างคะ ออร์แกนครับ เพลงนี้ให้ข้อคิดอะไรกับหนูบ้าง เวลาหนูฟังแล้วหนูรู้สึกยังไง เปิดไมค์ตอบเลยไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูตูนจะช่วยเสริมให้ถ้าเกิดว่าตอบไม่ตรง
บันเทิงใจ
อ๋อ ออร์แกนบอกว่าฟังแล้วออร์แกนบันเทิงใจไหน มีใครอยากตอบอีกบ้างว่าเพลงข้ามถนนเนี่ยนะคะ เวลาเราฟังแล้วเขาให้ข้อคิดอะไรกับเราไหม อ๋อ สามเหรอ กาสโต้กับสามใครจะตอบ
ให้ระวังเวลาเดิน
ให้วางให้วาง เวลาเดินข้ามถนน
อ๋อ อาทิตย์บอกให้ระวังเวลาเดินข้ามถนนกัสโต้มีไหม เอาว่ามา
ต้องมองซ้ายมองขวา
ต้องมองซ้ายมองขวาเอาพรีมว่ามา
ค่ะ ต้องเดินข้ามถนนให้ดีๆ
เอาให้ดีๆสามอยู่ไหนอะสาม สามตอบคุณครูว่าอะไร มีไหม อ้าวไหนตัวเองยกมือ มีอะไรจะตอบมาเลยครับ ว่ายังไงลูก
เราต้องมองรถยนต์ให้ดีๆ ระหว่างที่เดินข้ามถนนครับ
ถูกต้องเก่งมากค่ะเด็กๆทุกคน เพลงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเดินข้ามถนนเนี่ย เราก็ควรที่จะมองซ้ายมองขวา ไม่ควรยืนเหม่อ ไม่ควรเดินข้ามถนนแบบเหม่อลอย เพราะว่าจะทำให้เรานั้นเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ บทเพลงประเภทแบบนี้เรียกว่าเพลงสอนใจนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ความสำคัญของบทเพลง ความสำคัญของบทเพลงเด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะต้องทำใบงานเกี่ยวกับเรื่องความสำคัญของบทเพลง ข้อที่1 ให้ข้อคิดที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2 สร้างความคิดและจินตนาการ ให้กับผู้ร้องแล้วก็ผู้ฟัง 3 สร้างความสุขให้แก่ผู้ร้องและผู้ฟัง 4 ช่วยปลุกใจสร้างความสามัคคีให้กับคนในชาติ 5 ช่วยขัดเกลาจิตใจของเรานะคะ แล้วก็ 6 ช่วยผ่อนคลายความเครียดแล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยนะคะ เวลาเราเบื่อเบื่อเราทำงานแล้วเราเหนื่อย บางทีเราก็อยากฟังเพลง ฟังเพลงเสร็จแล้วเราก็เต้น เต้นเสร็จแล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอเคเราหายเครียดเราผ่อนคลายแล้ว ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูตูนนะคะ มีเกมให้เด็กๆเล่น
โอเคครับ
เด็กครับ เสียงใครนะ
อาทิตย์หรือเปล่าครับ
อาทิตย์ครับ
อ๋ออาทิตย์หรือเปล่าคะอาทิตย์ใช่ไหมคะ
กดสตาร์ทเลยครับ
สตาร์ทค่ะ สตาร์ทเลย
แป๊บนึงนะคะ พร้อมเดี๋ยวครูตูนกดให้
3 2 1
เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ฟังคุณครูตูนอ่านก่อนนะคะ ใครจะเปิดไมค์อ่านตามก็ได้นะคะ กรอบสีแดงเลย สร้างความสามัคคีให้คนในชาติ กรอบสีม่วงเพลงที่ให้ข้อคิดคติสอนใจ กรอบสีเขียวบอกว่ามีจังหวะที่หนักแน่นเข้มแข็ง สีฟ้าให้ความสนุกสนานและบันเทิงใจแก่ผู้ฟัง นะ อย่าลืมปิดไมค์นะคะเด็กๆข้อสีส้มนะคะสามารถนำข้อคิดคติสอนใจมาใช้ในชีวิตประจำวันได้และอันสุดท้ายเลยบอกว่าสร้างความคึกคักฮึกเหิมนะคะบทเพลงมี2ประเภทนั่นก็คือเพลงสอนใจและเพลงปลุกใจครูถามเลยครูถามทีละคนก่อน โอโซน โอโซนครับ โอโซน เปิดไมค์เร็ว ครูตูนถามว่าสร้างความสามัคคีให้คนในชาติเป็นเพลงสอนใจหรือปลุกใจคะ ถามโอโซนโอโซนตอบว่า เพลงอะไรครับ โอโซนตอบได้ไหม โอโซนตอบได้ไหมครับ สร้างความสามัคคี
ได้ละครับ
คุณครูตูนถามว่าสร้างความสามัคคีให้คนในชาติเป็นเพลงสอนใจหรือว่าเพลงปลุกใจครับ
สร้างความสามัคคีให้คนในชาติ
เป็นสอนใจหรือปลุกใจ
ไปที่เพลงปลุกใจ
อ๋อไปที่เพลงปลุกใจ ไหนใครตอบอีกยกมือ
สามารถนำข้อคิด
อ๋อ
คติสอน้ใจมาใช้ในชีวิตประจำวันเพลงสอนใจ
กาโต กาโต้ครับ มีจังหวะที่หนักแน่นเข้มแข็งครับ มีจังหวะที่หนักแน่นเข้มแข็ง
ปลุกใจครับ
ปลุกใจครับ
ปลุกใจ โอเคเด็กๆเดี๋ยวครูตูนอ่านข้อความให้เด็กๆช่วยกันตอบดีกว่า สีส้มนะคะสามารถนำข้อคิดคติสอนใจมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นเพลง
Impossible.
เพลงสอนใจ
สอนใจ นาดาช่วยกันตอบเร็ว ให้ความสนุกสนานและบันเทิงใจแก่ผู้ฟังเป็นสอนใจหรือปลุกใจคะสีฟ้า
เพลงปลุกใจ
สอนใจ สอนใจ
สอนใจหรือปลุกใจ
สอนใจ
ปลุกใจ
เสียงสอนใจดังกว่าแล้วเรามาดูกันนะต่อไปนะคะ
สีม่วงคือสอนใจครับ
สีม่วง เพลงที่ให้ข้อคิดคติสอนใจ
คึกคักเออใช่ใช่ คึกคักต้องปลุกใจเนี่ยคึกคักคุณพ่อเนี่ยอะไรกว่า
เพลงที่ให้ข้อคิดคติสอนใจเป็นสอนใจหรือปลุกใจครับ
ปลุกใจ
ให้
สอนใจ
ลองดูสอนใจ
สีแดงคือปลุกใจ
สุดท้ายแล้ว ปลุกใจ เด็กๆพร้อมดูเฉลยยัง พร้อมดูเฉลยแล้วนะ
พร้อมครับ
ครูกดส่งแล้วนะ แน่
เย้
สุดยอดเลยเดี๋ยวเรามาดูการเฉลยคำตอบ นะคะ สอนใจ ปิดเสียงนิดนึงสอนใจมีให้ข้อคิดคติสอนใจสามารถนำคติสอนใจมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ให้ความบันเทิงและความสนุกสนานเพลงปลุกใจสร้างความคึกคักฮึกเหิมมีจังหวะหนักแน่นแล้วก็สร้างความสามัคคีให้กับคนในชาตินะคะ
อ๋อ
เอาล่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูตูนนะคะก็สอนเพลง สร้างสรรค์จบลงไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงปลุกใจหรือว่าเป็นเพลงสอนใจเดี๋ยวคุณครูตูนนะคะให้เด็กๆไปทำใบงานนะคะแล้วคุณครูตูนทิ้งเกมเอาไว้ให้เล่นแล้ววันนี้เกมเนี่ยเล่นแต่ว่าไม่ต้องแคปหน้าจอมาส่ง นะคะให้เขาไปเล่นเฉยๆสิ่งที่จะเป็นคะแนนสำหรับเด็กๆนั่นก็คือใบงานนะคะใบงานความสำคัญของเพลง นะคะให้เด็กๆแยกคุณครูตูนให้ไปด้วยกันทั้งหมด7ตัวเลือกแต่ว่าคำตอบเอาแค่5แสดงว่ามีตัวเลือกหลอกอยู่กี่ตัวคะ
คุณครูครับ หนูไม่มีเครื่องปริ้นนะหนูขอเขียนใส่ในสมุดได้ปะครับ
ได้ค่ะได้ สำหรับใครที่สะดวกปริ้นใครไม่สะดวกปริ้นนะคะไม่ว่าเลยให้เด็กๆเขียนลงไปในสมุดคุณครูไม่อยาก
ปริ้นไปแล้วครับ
ได้คุณครูไม่อยากให้เด็กๆนะคะบางคนแบบว่าทำลงไป ในหน้าจอเลยบาง มันไม่เป็นการแบบว่าฝึกเขียนนะคะคุณครูอยากให้เด็กๆได้ฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือด้วยนะคะโอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกครับ
สนุกค่ะ
โอเค
ค่ะ ค่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้เด็กๆทุกคนั
สนุกค่ะ คร บ
บอกขอบคุณคุณครูพร้อมกัน1 2 3
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ไปทำงานได้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย